มึงเหยียบซ้อนกูเอ้ย
อันนี้เราจะกินสดๆนะครับ
มาเลยนะครับ
ย่างไปหอดพูนไอ้ายเพื่อนกันสิว่า ข้างหน้านี่สิกินกันยังยากอยู่
มื้อนี้ยิงไอ้ไอ้ทีวีบ่ บ่ถ่ายอะมื้อนั้น
เมื่อไหร่
แต่โดนแล้วล่ะวะปีกว่าแล้ว
บอกเราขึ้นไหนเหรอ
ราย รายการนั้นอิหยัง
หอมพริก คั่ว
กบนอกกะลาบ่
เอาให้จังไหนมึงคือผู้ตายเนี่ยนะไอ้
เอาก็ยังว่ากุ้งเต้นก็มันตายมันก็สิเต้นบ้าบ่
ไม่ไหนเลย โอ้ยเลย
โทรศัพท์ผู้ใดมีเพลงมาเปิดเพลงให้กุ้งเต้นเนี่ยนะ แจ็คบาทต้น
บอกก้อยคนหนึ่งครึ่งหกสิบกิโล
ไม่ได้ แจ็คบาททางหมด
ทางใด หกสิบบาท
แค่อะไรที่
แบงค์พันไม่จ่ายอย่างนี้โอ้ยบ่มีอะ
เอาให้ยังไงบ้านี่
นี่แหมอันซุมตึก อยู่ในไลน์เพิ่นเลี้ยง คอม
บ่บอกมาแหลกน้ำผมเลย
นี่ครับจะเต้นดงเด่งดงเด่งนะครับ
เนาะ
ปลา
ยังก็เต้นดงเด้ง
ดงเด่งดงเด่ง
รับเพื่อนมา
ใช้มือ
นะครับ ซิมซิม
โอ้เสียหลักเลย
บ่แซ่บบางที
แสบมือแสบมือ
อืม
บ่แซ่บ
แซ่บเลย
นี่โอ้ยมันก็ได้เสียเงินแล้ว
ก้อยกุ้ง
พูดเรื่องว่าบ่แซ่บบ่แซ่บ
<laughs> เราเราเราจะกินกุ้งครับ เอาพักไหมออกพักออก
หมอนี่จานไหม
อืมเรื่องสละจานนี้อ๋อ
อืมจานออก เนี่ย ออกนะถุงนี่ไหม
ก็คือบ่วางเรื่องจาน
เนาะแม่นดีว่ะ
เทลงไหม
สิมาส้มตำถาดอยู่หั่น
นี่ครับกุ้งเขื่อนลำปาวของเราเองนะครับกุ้งสดๆนี่ครับ
บ่แม่นบ่แม่นเขาไปซื้อหวยสังกาพุ่นบ่มาให้
คือ
ก้อยพี่
หมูเขาเลี้ยงเลยหมู
นั่นน่ะ
หมูส่วนกันนี้บ่สู้
ปูนี่ นี่เรากินกับส้มตำนะครับ
ระวังเต้นเข้าตานะครับ
เดี๋ยวไป
โอ้กูว่าแสบแท้กูเก็บกินได้รู้นี่ไหม
นะครับจะมีปลา มีกุ้ง ส้มตำนะครับ
ขายไม่ได้ครับข้าวปุ้น
นะครับ นะครับอันนี้สวยๆครับ ข้าวเผานะครับ คำตาเหลือกนะครับ มันจะกินยังไงครับครับ
ทายไปเดี๋ยวนี้
หายแล้ว
อ่า
<laughs> นี่ นี่ครับสไตล์การกินแบบหมูหมูนะครับ เยี่ยมครับ
เนาะ
กินกุ้งเต้นสดๆนะครับ ใส่ส้มตำนิดนึงนะครับ จะเต้นนิดนึงนะครับระวังมันดีดตานะครับ กุ้งเต้น
อย่างนี้
นะ อยู่บ่ รถนี่ก็สิถอด
เฮ้ย
ล้อออกไม่ค้ำเลย
เอาเพลงกันได้ไหมเพื่อน ชอบบรรยากาศ